กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ ยี่สิบเอ็ด พายนิสัยดีมาก เอาตรงๆเลยนะเอม ไสหัวออกไปจากห้องฉัน ดาราตื่นขึ้นมาได้ยินพอดี เธอถึงกับตกใจ เพราะคำพูดของคู่มั่นดูหยาบคายมาก ได้ยินแล้วนี่ ไสหัวออกไปสิ ยืนโง่ทำไม อย่าคิดนะ ว่าฉันไม่รู้ว่าแกจ้องจะเอาแฟนฉัน ทั้งเอมิลี่กับดาราได้ตาอ้าปากค้าง พายไม่เคยพูดจาแย่ๆกับคนอื่นมาก่อน ไม่เคยหยาบคายเกินควรแบบนี้ พี่พาย ดาราที่ตั้งสติได้ลุกขึ้น ก่อนจะหันไปมองเอมิลี่ที่ยืนอยู่ เจ้าตัวคงงง เหมือนกับดาราเองที่กำลังตกใจเหมือนกัน พี่พายคนใจเย็น ใจดี คนที่ดีกับคนรอบข้างของเธอนั้น กลายเป็นคนพูดจาระคายหู ดาราคะ ไล่เพื่อนสนิทดาราออกไปหน่อยคะ พี่เหม็นขี้หน้ามัน อ้าว บอกแล้วยังมามองหน้าอีก จะเอายังไง พายบอกกับเพื่อนสนิทของคนรัก เอมิลี่ถึงกับถอยกลาด ส่วนดาราตกใจหน้าเหลือสองนิ้ว ไม่เคยเห็นพายเป็นแบบนี้มาก่อน ดาราคะ บอกให้มันออกไป พี่ไม่อยากเห็นหน้ามัน คิดว่าตัวเองหน้าตาดีงั้นเหรอ จะอ้วก ฉันจะบอกให้นะ ว่าแกมัน ดารารีบเอามืออุดปากพายเอาไว้ กลัวคู่มั่นสาวจะพ่นคำหยาบคายออกมาอีก ก่อนที่จะหันไปหาเอมิลี่ เอม ออกไปก่อนนะ เราจะออกไปหา รอที่หน้าห้องล่ะ ดาราสู้แรงกับคนบนเตียง จากนั้นก็พยักหน้าให้กับเพื่อน ว่าเธอจะขอจัดการกับคนรักก่อน เมื่อเอมิลี่ออกไปแล้ว ดาราก็ปล่อยมือจากปากของพาย ทำไม อุดปากพี่ไว้ไม่ให้พี่ด่ามันงั้นเหรอ รู้ไหมว่าพี่อดทนมานานแค่ไหน มันจ้องจะงาบดารา พี่พาย ตัวละเมอหรือเปล่าเนี่ย ดาราตกใจมาก เป็นอะไร ปกติอยู่ไหม ไปว่าเพื่อนดาราแบบนั้นได้ยังไงคะ แล้วทำไมพูดคำหยาบ พายเบือนหน้านี้ นึกหงุดหงิดขึ้นมา ก่อนจะหันไปอีกทาง เจอแก้วน้ำก็หยิบมันขึ้นมา จากนั้นก็เขวี้ยงไปอย่างแรง เสียงแก้วน้ำกระทบผนังห้องแตกกระจาย พร้อมๆกับพายที่หวังจะจับของบางอย่างขึ้นมาอีก ทว่าดาราเข้าไปขวางเอาไว้ อีกมือก็กดเรียกหมอ เป็นอะไรคะ เจ็บตรงไหน บอกดารามาสิ นี่ไม่ปกติ ไม่ใช่พายที่ดารารู้จัก พี่หงุดหงิด พี่หึงดารา พายบอก ดวงตาวาววับ พี่พายไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ ดาราจับมือเขาแน่น เมื่อเหมือนพายจะอาละวาด ไม่เคยเป็น ก็ไม่ได้หมายความว่าพี่เป็นไม่ได้นี่ โชคดีที่ก่อนที่พายจะได้อาละวาดอีก พยาบาลก็เข้ามาในห้องก่อน ยังมีหมอเดินตามมาด้วย เช้านี้แสนจะวุ่นวาย พายถูกนำไปตรวจสมองให้ละเอียด ดารานั่งไม่ติด พฤติกรรมของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เอมมี่เองก็อยู่ให้กำลังใจไม่ไปไหน ช่วงบ่าย หมอเรียกครอบครัวเข้าไปพบ อธิบายว่าสมองส่วนที่กระทบกระเทือน แม้ไม่ได้เสียหายรุนแรงทว่าก็ได้ผลกระทบ ซึ่งสมองส่วนหน้ามีหน้าที่หลายอย่าง และการที่พายพูดจาหยาบคาย ไม่มีความยับยั้งชั่งใจ หงุดหงิดง่าย มีอารมณ์ก้าวร้าวรุนแรงขึ้น อาจเป็นเพราะผลจากส่วนนี้ ดาราได้ฟังก็เอาแต่ร้องไห้ เธอนั่งลงที่หน้าห้องพัก ส่วนขีตาถึงกับอึ้งไปเลย เพราะทราบว่าพายกำลังเกิดปัญหา แล้วแบบเนี้ย ขีตาจะกล้าปล่อยลูกสาวไปอีกงั้นเหรอ ถ้าเกิดเป็นพายคนเก่า ขีตายังพอวางใจได้ ว่าคนฉลาดอย่างพายจะเอาตัวรอดได้ แต่คนหน้าตาดุจัด ทำตาขวาง แล้วทักขีตาว่าแม่ยาย จะเอาปัญญาที่ไหนไปดูแลตัวเองล่ะ กลับไปพักก่อนดีไหมจ๊ะลูก ดาหวันถามกับลูกสาว ไม่ค่ะ ก็คงมีแค่ดาราที่เอาเขาอยู่ ดาราจะต้องโตเป็นผู้ใหญ่ เธอมองแม่ทั้งสอง ดาราจะดูแลพี่พาย คุณแม่กลับไปพักเถอะนะคะ แต่ว่า ดาหวันเป็นห่วงลูกสาว ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ดาราเชื่อว่าพี่พายไม่กล้าทำอะไรดาราหรอก นั่งกล่อมกันอยู่นาน เป็นอันว่าขีตากับดาหวันกลับบ้าน เหลือแค่ดารากับเอมิลี่ มีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ เอมิลี่ยิ้มให้เพื่อน สงสารดารา และคิดว่าตนคือภาระ เราโอเค เอ็มกลับไปเถอะ ไปพักซะ แล้วเจอกันวันถ่ายนะ ดาราส่งเพื่อน จากนั้นก็กลับไปที่ห้องพักของพาย เจ้าตัวตื่นแล้ว เขากำลังนั่งมองเธอด้วยสายตาเคืองๆอยู่ เห็นนะว่าไปส่งมันน่ะ ตอนนี้พายเหมือนกับเด็กน้อยที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ มันพูดจาไม่เพราะเลยนะคะ เพราะว่าพี่หึงไงล่ะ พายลงจากเตียง เขาเดินมาหาดารา ลากเธอมานอนบนเตียงด้วย ดาราค่อนข้างตกใจ เธอรีบผลักเขาออก จูบได้ไหม พี่พาย โรงพยาบาลนะคะ หงุดหงิด ทำอะไรก็ไม่ได้ งั้นกลับบ้านกัน คนป่วยบอก เมื่อเช้ายังเจ็บตัว พอตกเย็นกลับมาซ่าได้แล้ว พฤติกรรมของพายเปลี่ยนไปจากเดิมมาก ไม่ได้ค่ะ ดารากอดอกมองเด็กเอาแต่ใจ กลับไปนอนที่เตียงเลยค่ะ ไม่ ดาราขัดใจพี่ พายเบือนหน้านี้ ราวกับพายเป็นคนละคนกับเมื่อวาน พี่ไม่อยากอยู่โรงพยาบาล เบื่อ จูบก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้อีก พี่พายกำลังทำให้ดาราไม่สบายใจ เสียงดุของดาราดังขึ้น พายหันกลับไปมอง ใช้สายตาแข็งๆมองอีกฝ่ายทว่าดวงตาของดารากลับแข็งกว่า พายก็เลยพ่นลมหายใจออกเหมือนเด็ก พี่ไม่กลัวดารานะ บอกเอาไว้เลย จ้า ไม่กลัว แต่พายเดินคอตกกลับมาที่เตียง นอนลงแล้วรีบห่มผ้า ก่อนจะมองดาราเหมือนนึกโมโห คอยดูเหอะ พายกล่าวเสียงดัง หมุนตัวนอนหันหลังให้ดารา พี่โกรธดาราแล้ว จะไม่คุยด้วยแล้ว ดาราเห็นแล้วหมดเรี่ยวแรง เธอกลับไปนั่งที่โซฟาของตัวเอง หมอบอกว่ามียาให้คนรัก เพื่อช่วยให้ควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมได้ ที่สำคัญก็คือต้องให้ทาน อย่าขาด และต้องมาตามนัดหมอ คืนนั้นพายไม่ได้คุยกับดาราอีก เขาเอาแต่นอนหันหลัง หรือหากว่าเมื่อยจะพลิกท่า ถ้าเป็นเห็นหน้าดารา เขาจะหลับตาแล้วทำเป็นไม่มอง ดาราไม่รู้จะขำ หรืองง หรือว่าโกรธ มันทั้งขำ ทั้งหมั่นเคี้ยวคนป่วย รุ่งเช้า พายก่อเรื่อง เมื่อตอนดาราแอบไปเข้าห้องน้ำ หมอมาแต่ไม่ได้จังหวะ สุดท้ายดาราก็ไม่ได้อยู่ด้วย อยากกลับบ้าน พายบอกกับหมอ เธอกอดอกทำหน้าตูม จากคนไม่เคยเอาแต่ใจ เป็นคนมีมารยาท นึกอยากทำอะไรก็ทำ พายตอนนี้ไม่มีความเกรงอกเกรงใจหรอก หรือว่าจะด่าว่าไม่มีมารยาททางสังคมก็ได้นะ ยังไม่ได้นะครับ ก็บอกว่าจะกลับไง หมอฟังไม่รู้เรื่องเหรอ ดารารีบจำเอาออกมา เธอฉวยมือคนป่วยไปกุมไว้ กลัวว่าจะหาเรื่องทะเลาะกับหมอ ประเดี๋ยวเขาได้อัญเชิญออกจากโรงพยาบาลหรอก ทีนี้ลำบากแน่ เพราะไม่รู้จะไปรักษาที่ไหน มีเงินจ่าย จ้างหมอทั้งปีไปรักษาที่บ้านก็ยังได้เลย ยังมีหน้าไปคุยข่มหมออีก ดาราเอามือตะครุบปากพายเอาไว้ แต่ก่อนพายไม่เคยอวดรวย ดารารู้ว่าเขารวยมาก แต่ไม่เคยเห็น เขาเอาสิ่งที่ตัวเองมีมาพูดจาข่มคนอื่นแบบนี้ หยุดพูดเลยนะคะ อืม พายพูดไม่ชัด พายจะบอกว่าไม่ ยังอีกนะคะพี่พาย ดาราถลึงตามองเขา พายก็เลยหลับตานี้ จะทำยังไงได้ล่ะ เมื่อไม่ว่าจะครั้งไหน พายก็สู้เมียไม่ได้ โกรธมาก หงุดหงิดมาก พายก็เลยระบายอารมณ์ด้วยการหลับตา ชี้ชะ ไม่อยากเห็นหน้าคนขัดใจแล้ว แต่เดี๋ยวนะ หล่อนต้องสู้เขากลับสิพาย สู้เขากลับด้วยการหลับตาเนี่ยนะ โถ่เอ้ย คนเก่งจริงๆ จากที่จะกลายเป็นฉากสงคราม ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นภาพที่น่ารักเอามากๆ หมอกับพยาบาลหัวเราะ เพราะแม่พายตัวดีอาละวาดไม่ได้ แต่กลับกลายเป็นหลับตาแล้วหน้าแดงก่ำ เพราะว่าโกรธ แต่ลงกับดาราไม่ได้ เพราะว่าพายน่ะ กลัวเมีย ในวงเล็บ รักเขา แต่โมโหทุกคน เอ่อ <laughs> เอาเป็นว่ารอดูอาการอีกหน่อยก็แล้วกันนะครับ คุณหมอถึงกับหลุดคำเมื่อคนไข้ของตัวเองหลับตาพายกำลังทำปากมุบมิบเหมือนกำลังด่าใครอยู่พายนี่เป็นคนประหลาดเลือกคนหงุดหงิดเลือกคนไม่หงุดหงิดได้ด้วยโถเอ้ยหงุดหงิดทุกคนยกเว้นคนที่ตัวเองรักอย่างนั้นหรอ เอ่อ <laughs> งั้นขอตัวก่อนนะครับ หมอกับทีมพยาบาลออกไปแล้วทางห้องพักคนป่วยจึงกลับมาสงบดาราปล่อยมือของพายกลัวว่าพายจะไปท้าต่อยหมอซ่าจริงๆเชียว พี่พายขา ดารารีบเอาน้ำเย็นเข้าลูบก่อนจะหอมแก้มร่างสูงหน้านี่เขียวไปหมดยังไม่หายดีแต่ออกไปทำอะไรก็ไม่รู้ ครั้นพายได้ยินเสียงหวานคนเอาแต่ใจก็ยิ่งสะบัดสะบิ้งเข้าไปใหญ่ พายทำทีหันหน้าหนีแต่แล้วดาราก็ตามไปจูบเข้าจนได้ ไม่เอา ในที่สุดพายก็ลืมตาขึ้นเธอทำหน้าค้อนจากนั้นก็มองดาราเวียงเวียง ก็เมื่อวานใครอยากจะจูบดารานะ เธอเท้าแขนกับเตียงใบหน้าของดารายิ้มแต่ข้างในหมองตรมอยู่พายคนเดิมหายไปแล้วแต่ดารายังยืนยันว่าเธอจะอยู่ข้างๆเขา แต่ตอนนี้พี่ไม่อยากจูบแล้วไง <laughs> พายสะบัดหน้านี้ ก็ได้ค่ะงั้นกินข้าวกันนะคะ ดาราไปมองอาหารของโรงพยาบาลทว่าพายกลับบอก ไม่หิวไม่กินไม่ชอบไม่เอาไม่แดก เฮ้ยดาราถอนหายใจออกพยายามใจเย็นกับอีกฝ่ายที่พายเป็นแบบนี้ก็เพราะครอบครัวของเธอนั่นแหละ นะคะกินหน่อยนะ ไม่ <laughs> พายกอดอกแล้วหันไปอีกทางคราวนี้พายหลับตาด้วยถ้าเกิดเป็นคนอื่นพายคงลุกมาเตะถาดอาหารโครมแล้วพายไม่มีความเกรงใจพายน่ะดุดันไม่เกรงใจใคร อย่าดื้อได้ไหมคะคนเก่ง ก็บอกว่าไม่กิน ดาราเงียบไปครู่หาทางจัดการกับเด็กโคงวัยยี่สิบเจ็ดปีก่อนจากนั้นเธอก็นึกบางอย่างออก ถ้าพี่พายไม่กินดาราก็ไม่กินค่ะ ดาราบอกพร้อมกับเสียงที่เด็ดขาดมาก ก็ช่างสิไม่ใช่ท้องพี่สักหน่อย พายบอกพร้อมๆกับล้มตัวลงนอนถ้าคุณแม่มาเห็นคงอยากจะฟาดก้นแล้วล่ะตั้งแต่เด็กพายไม่เคยงอแงแม้จะร้องไห้เพราะเรื่องเด็กๆแต่ก็จะแอบร้องไห้เงียบๆคนเดียวไม่เคยต้องลำบากผู้ใหญ่แล้วเรื่องเอาแต่ใจแบบนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นโดยเด็ดขาด แค่นอนยังไม่พอหรอกเด็กคงเอาผ้าห่มคลุมโปงจากนั้นพายก็หลับตาลง ดาราตัดสินใจไม่กวนเขาเธอนั่งลงแล้วเอาบทมาท่องหลังจากพายออกจากโรงพยาบาลก็จะตรงกับที่ช่วงที่เธอเข้ากองถ่ายคิดมาแล้วก็หนักใจนะไอ้ท่าทางที่เขาไม่ชอบเอมอย่างแรงดาราไม่รู้จะทำอย่างไรต่อเธอกลัวมันจะเกิดเรื่องขึ้น ในห้องพักเงียบสงบ พายเองก็ใช่ว่าจะหลับ แต่อาศัยผ้าห่มเป็นเกราะกำบัง พอมองเวลาพบว่าเที่ยงแล้ว และในที่สุดพายก็ทนไม่ไหวผ้าห่มหล่นลงไปบนพื้น พร้อมๆกับร่างสูงที่ลุกขึ้นมานั่ง หิวข้าว พายตะโกนขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ดาราที่กำลังใช้สมาธิตกใจสะดุ้ง หากแต่ก็เบาใจลง เมื่อเขายอมกินข้าวซะแล้ว เธอเดินลุกขึ้นไปหา มองหน้าคนที่เอาแต่ใจมาทั้งวัน งั้นกินข้าวกันนะคะ ดาราป้อนดีไหม ดวงหน้าหวานยิ้มกว้าง กินเองได้ ดาราไปกินของดาราเถอะ นี่ไม่ได้ห่วงนะ ดาราได้แต่คิดว่า จ้า ไม่ห่วงเลยเนาะ เธอถึงกับยิ้มไม่หุบ ก็ดารายังไม่หิว เขาอยากดูแลตัวเองก่อนนี่ เอาใจแม่คุณเขาหน่อย พี่โตแล้ว <laughs> ไม่ต้องดูแล งั้นดารากลับบ้านแล้วนะคะ นี่ก็แกล้งเขา รู้ว่าสมองไม่ปกติอยู่ พายถึงกับหันขวับ ทำปากมุกมิบ ปีกจมูกกระพือออก พายตอนเนี้ยเหมือนกับคนร้องไห้ไม่มีผิด ไปเลย กลับไปสิ ไม่ต้องมาสนใจพี่ สรุปแล้ว พายได้รับการกระทบกระเทือนทางสมอง หรืออันที่จริง พายปัญญาอ่อนอยู่ก่อนแล้วกันนะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ